การเปลี่ยนมุมมองการหาข้อดีไม่ใช่ทำแค่ครั้งเดียว นี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่คนพลาดรู้มาปุ๊บทำครั้งเดียว ตอนที่นึกได้ไม่ ถ้าคุณต้องการจะเปลี่ยนชีวิตแบบถาวรเลย คุณต้องจำได้อยู่เสมอ และสร้างวินัยให้ตัวเอง วินัยในการมองโลกให้เป็นบวก หรือวินัยในการหาข้อดีให้เจอทุกวัน ถ้าคุณทำทุกวันคุณจะเก่งได้เร็ว คุณจะรู้ตัวได้เร็ว พอคุณรู้ตัวได้เร็วคุณแก้ได้ไง แต่ถ้าคุณไม่รู้ตัวมันแก้ไม่ได้ ดังนั้นถ้าคุณตั้งตรงนี้เป็นวินัยให้กับตัวเอง เหมือนคนจะออกกำลังกายวันหนึ่งรู้สึกว่าฉันอยากจะมีสุขภาพที่ดีที่แข็งแรงก็ต้องมีวินัยในการออกกำลังกาย ถ้าออกกำลังกายทุกวันวันแรกๆอาจจะยากหน่อย แต่เรามีวินัยเราตั้งเวลาว่าเราจะขยับร่างกายทุกวันนะ ทีนี้วันต่อๆไปมันเริ่มง่ายขึ้น พอเริ่มทำจนเป็นนิสัยมันไม่ต้องใช้ความพยายาม เรื่องนี้ก็เหมือนกันสำคัญมากๆในชีวิตของการเป็นมนุษย์ ถ้าคุณอยากเป็นมนุษย์ที่ happy นะ และสวยขึ้นสุขภาพดีสุขภาพจิตดีมีความสุขคุณก็ทำซะ แล้วมันดีนะ มันดีตรงที่ว่าถ้าทุกคนทำข้อนี้ต่างคนต่างรับผิดชอบตัวเอง ที่จะมองโลกให้บวกทุกวัน พวกเราทุกคนจะมีความสุขมากขึ้น